และคณะของเรานะครับก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับเพราะทำงานร่วมกันนะครับระหว่างสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีที่มาต้อนรับคณะเราในครั้งนี้ผู้ใหญ่ใจดีแบบนี้นะครับได้พาเรามาทานข้าวกันด้วยนะครับด้วยการสนับสนุนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเราเลยมาแวะทานอาหารกลางวันกันที่นี่ครับนั่นก็คือคีรีมันตราครับ นอกจากอาหารที่อร่อยแล้วนะครับยังมีบรรยากาศที่น่าเดินเล่นอีกครับเพราะว่าด้านหลังนะครับมีสวนเขียวๆและสามารถเดินต่อไปได้ยังสวนของญี่ปุ่นครับจัดสวนลักษณะสไตล์ญี่ปุ่นเลยและใกล้กันนะครับก็จะมี coffee shop ครับหรือว่าร้านคาเฟ่นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกรับประทานเครื่องดื่มเพื่อเกิดความผ่อนคลายได้เลยครับ รับประทานอาหารกันเสร็จแล้วนะครับเราจะปูพื้นให้นักท่องเที่ยวของเราได้รู้จักวีรบุรุษสงครามก่อนที่เราจะเข้าไปดูโชว์แสงสีเสียงกันครับ หนึ่งในวีรบุรุษสงครามที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะครับนั่นก็คือหมอบุญผ่อง
เป็นถนนเส้นแรกของกาญจนบุรีมีความยาว ตั้งแต่วัดชัยชุมพลธนสงครามหรือวัดใต้นะคะจรดวัดเหนือหรือวัดเทวสังฆารามพระอารามหลวง ความยาว 1,200 เมตรนะคะ ถนนเส้นนี้มีความเกี่ยวข้องตั้งแต่สงครามเก้าทัพจนถึงสงครามมหาเอเชียบุรพานะคะ
หมอบุญผ่องท่านเป็นผู้ที่มีความกล้านะครับกล้าแบบไหนครับกล้าที่จะเอาหยุกเอายานะครับหรือว่าอาหารการกินต่างๆเนี่ยแอบส่งไปให้เฉลยศึกนะครับที่โดนเกณฑ์มาเป็นแรงงานในกาญจนบุรีแห่งนี้เพราะการกระทำของหมอบุญผ่องตรงนี้นะครับถ้าถูกจับได้นะครับก็จะถึงขั้นจำคุกนะครับติดคุกหรือไม่ก็ถูกประหารกันเลยแต่ด้วยความกล้าของหมอบุญผ่องครับเพราะหมอบุญผ่องนะครับเป็นเพียงแค่ไม่กี่คนนะครับที่จะเข้าออกค่ายเฉลยศึกได้ท่านจึงไปได้เห็นถึงความลำบากของเฉลยศึกนะครับความลำบากของเฉลยศึกนะครับทำให้หมอบุญผ่องนะครับตัดสินใจว่าทั้งตัวหมอเองและครอบครัวเนี่ยจะต้องช่วยเหลือเฉลยศึกเหล่านี้เพราะเนื่องด้วยเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันลำบากขนาดไหนได้ไปเห็นกับตามาแล้วเพราะฉะนั้นหมอบุญผ่องจึงตัดสินใจครั้งสำคัญในการไปช่วยเหลือเฉลยศึกครับ เราได้พูดถึงความกล้าของหมอบุญผ่องนะครับเพราะถ้าหมอบุญผ่องเนี่ยปฏิเสธการช่วยเหลือทุกอย่างก็จบไปนะครับหมอบุญผ่องก็ไม่เดือดร้อนด้วยแต่ทุกครั้งนะครับที่หมอบุญผ่องเข้าไปก็จะมีจดหมายน้อยนะครับหรือคำบอกเล่านะครับของเฉลยศึกบอกว่าเจ็บป่วยทางไหนเจ็บป่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับบางคนเป็นแผลบางคนแผลกดทับบางคนเป็นไข้ป่าซึ่งถ้าไม่ได้ยารักษานะครับเสียชีวิตอย่างแน่นอนครับหมอบุญผ่องครับแอบไปซื้อยาแล้วหาวิธีส่งเข้าไปในค่ายทหารโหหลากหลายวิธีมากมายครับบางครั้งเอาลูกสาวไปด้วยก็ยัดใส่ปิ่นโตหรือกระติกน้ำของลูกสาวนะครับทหารญี่ปุ่นตรวจค้นสิ่งต่างๆแต่ก็ไม่ได้ตรวจค้นที่ตัวของเด็กน้อยความช่วยเหลือเหล่านี้นะครับจึงเป็นที่ประจักษ์ของคนที่มาเป็นเฉลยศึกนะครับหลังจากที่สงครามโลกสิ้นสุดลง เฉลยศึกเหล่านั้นได้กลับไปที่บ้านครับ กลับไปฟื้นฟูตัวเองนะครับ และทุกๆปีอยากจะกลับมาแล้วมาพูดคุยกับวีรบุรุษของเขาที่ช่วยชีวิตเขาไว้นั่นก็คือหมอบุญผ่อง และเป็นประจำเช่นเคยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเที่ยวกับเราแบบนี้ ไปเจอประสบการณ์ร่วมกันแบบนี้ Top of Thai ของเรามีเส้นทางการท่องเที่ยวให้ท่านเลือกทุกเดือนเลยครับ ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารของเรานะครับ ทาง YouTube Facebook และรวมถึง Line นะครับ Top of Thai เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดข่าวสารของเรา และสามารถติดต่อกับทีมงานของเราได้อย่างใกล้ชิดครับ
ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน